สำหรับ อี พี ที่แล้วเราได้สอนการหุงข้าวอบข้าวไปแล้วนะครับ อี พี นี้มาผสมข้าวกันเลยครับ ดูวิธีผสมข้าวกันนะครับ ว่ามีวิธีการทำยังไงนะครับ เราต้องใช้ตะเกียบนะครับ เพราะตะเกียบจะไม่ทำให้เม็ดข้าวขาดหรือแตกนะครับผม เทคนิคของทางร้านอร่อยจังซูชินะครับ ถ้าเราไม่หุงข้าวเกินจำนวนนะครับ ดูเม็ดข้าวครับผม เม็ดข้าวจะสวยงามนะครับ สุกทุกเม็ด นุ่มทุกเม็ดนะครับผม เทคนิคนี้นะครับ อย่าลืมอบข้าวแช่ข้าวนะครับ ถ้าใครไม่อบไม่แช่ ข้าวจะเป็นตามดนะ นี่ครับผม เห็นไหม ดูเม็ดข้าวนะฮะ จะไม่ขาดไม่แตกเลยนะ เป็นเม็ดอย่างสวยงามเลยครับผม คลุกข้าวให้ทั่วนะครับ ข้างล่างก็จะไม่ไหม้ด้วยนะ ตรงก้นหม้อมันจะข้าวจะไม่เป็นสีน้ำตาลนั่นเองนะครับ ถ้าเรา สุกแล้วยกออกทันทีนะครับ มาดูวิธีผสมกันต่อเลยครับผม และสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ข้าวเป็นเม็ด แล้วจะทำให้ซูชิอร่อยนะครับผม ต้อง มี น้ำปรุงนะครับผม ที่เรา เลือกใช้นะครับว่าเราจะใช้น้ำปรุงยี่ห้ออะไรตัวไหนนะครับ แต่ของผมจะใช้เป็นน้ำปรุงของตัวเองนะครับผม ตัวนี้ส่งได้ทั่วประเทศนะครับ โฆษณานิดนึง ถ้าใครอยากได้นะครับ ก็สามารถที่จะสั่งมา หาเราได้ ค่าใช้จ่ายนะครับผม อย่างนี้เลยนะครับ ตามจริงค่าค่าส่งตามน้ำหนักนะครับ เพราะเป็นน้ำนะครับผม ค่าส่งมันจะแพงหน่อยนะ เก็บปลายทางได้นะครับผม ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมานะครับ เดี๋ยวจะมาดูวิธีการผสมน้ำปรุงตัวนี้กันนะครับ น้ำปรุง รสข้าว ซูชิของทางร้านอร่อยจังซูชินะครับ ตัวนี้นะครับ หนึ่งขวดนะครับ ขวดเล็กๆอย่างนี้นะครับ ผสมข้าวได้สองกิโลกรัมนะครับ ข้าวสารที่เราไปหุงมานะครับ ได้หนึ่งขวดนะครับผมหนึ่งขวดเป็นสูตรเข้มข้นมากเลยนะครับ สำหรับตัวนี้จะไม่เปรี้ยวนะครับผมรสชาติจะออกหวานนะครับ ถ้าใคร ชอบแบบว่าดัดแปลงของทางร้านอร่อยจังซูชินะครับผมก็สามารถที่จะสั่งได้นะ หนึ่งขวดนะครับผมผสมได้สองกิโล ที่เราเอาข้าวสารไปชั่งแล้วเอาไปหุงนะครับ จะออกมาเท่าไหร่ก็แต่ตัวนี้ที่ผมสอนวันนี้ แค่ครึ่งกิโล เดี๋ยวมาดูว่าครึ่งกิโลจะใส่ขนาดไหนนะครับผมก็ใส่เศษหนึ่งส่วนสี่นะครับ จะใส่ประมาณนี้นะ สำหรับตัวนี้นะข้าวตัวนี้เดี๋ยวมาผสมกันเลยนะครับเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับครึ่งกิโล ขวดหนึ่งได้สองกิโลนั่นเองนะครับผมเมื่อเราใส่น้ำปรุงเข้าไปตามจำนวน ข้าวที่เราหุงแล้วนะครับผมหุงครึ่งกิโลนะครับผมก็จะใช้แค่เศษหนึ่งส่วนสี่ของขวดนี้นะครับเมื่อกี้มาอยู่ครึ่งขวดเนาะผมก็ใช้ลงไปอีก หนึ่งส่วนจะเหลืออีกหนึ่งส่วนเพราะว่าผมหุงข้าวแค่ ห้าขีดนั่นเอง ผมก็จะใช้เป็นแค่เศษหนึ่งส่วนสี่ของขวดนี้นะครับน้ำปรุง แล้วก็ทำการผสมเลยนะครับผม แต่ตัวที่เห็นอยู่นี้นะครับเราใส่สูตร ข้าวไม่ติดมือแล้วสูตรปรุงรสข้าวอีกตัวหนึ่งนะครับผมอันนี้เป็นสูตรลับของทางร้านอร่อยจังซูชิเลยนะครับถ้าใครนะครับผมอยากได้นะครับ อยากได้สูตรนี้นะครับผมก็ติดต่อเรามาได้นะครับ ราคาไม่แพงแล้วนะครับผมจะสอนแยกตั้งหากเลยนะครับ คลิปไอ้ตัวนี้เป็นสูตรลับจริงๆนะครับผมบอกไม่ได้แต่ถ้าใครทำขายเริ่มต้นหรือว่าทำกินเองแค่มีน้ำปรุงร้านของร้านอร่อยจังซูชินะครับผม ก็อร่อยแล้วครับผมแต่ถ้าใครทำขายนะครับ อยากได้เทคนิคตัวนี้นะครับก็ติดต่อเรามาได้นะครับราคาไม่แพงแล้วนะครับย้ำเลยนะครับ เห็นไหมครับข้าวจะเป็นเม็ดเงางามนะครับผมข้าวไม่ติดมือด้วย ไม่ติดมือแต่ข้าวแฉะๆอย่างนี้อย่าเพิ่งตกใจนะครับผม เพราะว่าข้าวที่เราผสมตอนแรกนะครับจะดูเหมือนแฉะๆนะครับผมแต่เป็นเม็ดนะครับไม่เละนะครับห้ามขยี้ข้าวนะ ห้ามบี้ข้าวเลยนะ เมื่อผสมเสร็จแล้วนะครับข้าวจะเป็นเม็ดเช่นเคยนะครับผม แต่ข้าวจะดูเหมือนแฉะๆนะครับเราต้องอบทิ้งไว้นะครับผม ให้ข้าวดูดน้ำปรุงของเรานะครับผมเข้าไปก่อนนะครับค่อยนำไปใช้นะครับ เมื่อผสมเสร็จแล้วอย่างนี้นะครับผมก็ให้ปิดทิ้งไว้อีกสิบห้านาทีนะครับผมค่อยนำไปใช้นะครับเพราะว่าข้าวตอนนี้ยังอุ่นๆร้อนๆอยู่นะครับ เพื่อให้น้ำปรุงรสข้าว ซึมเข้าไปในข้าวก่อนนะครับผมทิ้งไว้ประมาณสิบห้านาทีค่อยนำไปใช้นะครับเวลาที่เรารอ อบข้าวอยู่นะครับผมเรามาเตรียมสาหร่ายกันดีกว่านะครับ สำหรับเทคนิคการเตรียมสาหร่ายนะครับผม เดี๋ยวผมจะ ทำสอนในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปต่อไปนะครับจะเป็นการม้วนข้าวนะครับผมเทคนิคการม้วนข้าว และ การปั้นข้าวนั่นเองนะครับว่าเรามีเทคนิคการปั้นมือยังไงนะครับทำมือเป็นบล็อกยังไงนะครับผมทำให้ข้าวออกมาสวยนะครับไม่แน่นสักเกินไปนะครับ แล้วก็วิธี การหั่นข้าวนะครับเรา ทำกันยังไงนะครับติดตามใน อี พี ต่อไปเลยครับ
ชูชิ ทำกินเองที่บ้านก็ได้ แค่มี น้ำปรุงรสข้าวชูชิของร้านอร่อยจังชูชิ ส่งทั่วประเทศ